สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการถอดรหัสหุ้นกันอีกครั้งนะครับพอดีวันนี้ผมมาแทนคุณวัดนะครับซึ่ง คุณวัดติดภารกิจนิดหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังถึง feedback ของนักลงทุนต่างชาตินะครับที่ เมื่อในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้มีโอกาสไปพบกับนักลงทุนใน นักลงทุนสถาบันนะครับในมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์นะครับว่าเขามองตลาดไทยยังไงนะครับแล้วเขามีจุดไหนที่เขาอาจจะ concern และเขาจะมองว่าตลาดไทยน่าลงทุนไหมอะไรยังไงนะครับ ก่อนอื่นในอันดับแรกเนี่ย สำหรับลูกค้ามาเลเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อย เขาอาจจะค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับตลาดไทยเหมือนกันเพราะว่าช่วงสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เงินบาทค่อนข้างอ่อนมากนะครับถ้าจำกันได้จะเห็นว่าบาทเนี่ย เกือบวูบไปแตะสามสิบเจ็ดบาทต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นพวกนักลงทุนต่างชาติช่วงที่บาทเนี่ยอ่อนเยอะๆเนี่ยเขาอาจจะระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าเขากลัวว่า เงินที่เขาเอาลงทุนเข้ามาลงทุนในประเทศไทยอ่ะเขาต้องแลกเป็นบาทก่อนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอลงทุนไปแล้วเนี่ยตอนจะเอาออกก็ต้องแลกจากบาทกลับไปเป็นค่าดอลลาร์หรือเงินสกุลของเขาเองเพราะฉะนั้นถ้าบาทอ่อนไปมากเนี่ยเขาอาจจะขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนอีกนะครับแต่หลังจากวันที่หลังจากช่วง สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยบาทมันเริ่มตีกลับขึ้นมาแล้ววันนี้ก็อยู่ที่ประมาณต่ำกว่าสามสิบหกบาทอีกนะครับเพราะฉะนั้น จะเห็นว่า จริงๆแล้วอย่างในเดือนที่แล้วเนี่ยนักลงทุนต่างชาติก็เริ่มนำเงินเข้ามาซื้อเพิ่มขึ้นแล้วโดยเฉพาะยิ่งในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขาคงมองว่าบาทเนี่ยไม่น่าจะทะลุสามสิบเจ็ดบาทขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจัยนั้นก็อาจจะลบความกลัวของนักลงทุนไปได้จุดหนึ่งนะครับเลขจุดที่สองเนี่ยคนเขาอาจจะกังวลถึงในเรื่องของ อัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งบ้านเราอาจจะกำลังขึ้นนะครับที่แบงก์ชาติกำลังจะประชุมในวันที่สิบสิงหาเนี่ย คนก็อาจจะมองว่าเฮ้ย แบงก์ชาติคงต้องขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนแหละเพราะว่าการประชุมรอบที่แล้วเนี่ยมีการส่งสัญญาณค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าจะต้องขึ้นดอกเบี้ยแต่ที่อาจจะยัง อาจจะยังดีเบตกันอยู่ก็คือแบงก์ชาติรอบนี้จะขึ้นยี่สิบห้า basis point หรือจะขึ้นห้าสิบ basis point นะบางโบรกเกอร์ก็บอกห้าสิบ basis point บางโบรกเกอร์ก็บอกยี่สิบห้าแต่เราคาดว่าน่าจะเป็นยี่สิบห้า basis point มากกว่านะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าหนึ่ง เศรษฐกิจเราเนี่ยยังค่อนข้างที่จะ ฟื้นตัวอย่างช้าๆนะคือเศรษฐกิจเราอาจจะไม่เหมือนกับของฝั่งตะวันตกหรือฝั่ง ยู เอส ที่เขาฟื้นตัวแรงนะครับแล้วก็ มันมี demand pull inflation เยอะ บวกกับ cost push inflation เข้าไปด้วยนะครับสองแรงทำให้ inflation ค่อนข้างสูงมากของเราเนี่ยถ้าเราดูตัวเลขล่าสุดของวันนี้เนี่ย ตัวเลข inflation ของเดือน ตุลาหรือเดือนกรกฎาคมเนี่ยที่ออกมาแล้วก็แผ่วลงมานิดหน่อยนะถ้าเราดู month on month เนี่ย headline inflation เนี่ยลดลง ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ month on month ด้วยมันก็เป็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยถ้าเราดู ช่วงกรกสิงหาเนี่ยราคาน้ำมันมันเริ่มปรับลงนะครับอันนั้นก็จะมีส่วนที่ทำให้ inflation เนี่ยเริ่มถอยลงมาแล้วก็ถ้าเราดูตัวเลข ตัว core inflation หรือเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยจะเห็นว่าเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ตัวเลขล่าสุดครับ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเห็นว่าต่างจากตัว headline inflation ค่อนข้างเยอะถ้าเราไปดูประเทศทางฝั่งตะวันตกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ยู เอส หรือยุโรปหรืออังกฤษเองเนี่ย headline กับ core inflation เนี่ยเขาวิ่งไปเกือบเท่ากันเลยนะครับมีช่วงหลังที่อาจจะ core inflation อาจจะแผ่วลงมาหน่อยขณะที่ headline inflation ยังสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นของเราเนี่ย core inflation ยังค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าถ้าเราไม่เอาหักไอ้พวกกลุ่มพลังงานกับกลุ่มอาหารออกไปแล้วเนี่ยกลุ่มอื่นๆยังไม่ค่อยเห็นมี inflation มากนักนะครับเพราะว่าการอัตราการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของเราเนี่ยยังค่อยๆเพิ่งจะเริ่มฟื้นเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นผมคิดว่าแบงก์ชาติก็ไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ยห้าสิบ basis point เพราะไม่งั้นเดี๋ยวการแทนที่จะฟื้นมันอาจจะฟุบกลับลงไปใหม่นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเนื่องจากของเราไม่มี ตัว inflation ใน sector อื่นๆค่อนข้างน้อยถูกไหมครับต่อให้เราขึ้นดอกเบี้ยเยอะเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ไอ้ตัว cost push inflation เนี่ยลดลงได้มากนักนะครับมันอาจจะทำให้โอเค การบริโภคน้อยลง การใช้น้ำมันอะไรต่างๆลดน้อยลงแต่มันทำให้เศรษฐกิจเนี่ยยิ่งซบเซาหนักเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าแค่ ยี่สิบห้า basis point แล้วก็รัฐบาลอาจจะทางแบงก์ชาติอาจจะหยุดสักครั้งหนึ่งนะกนง.อาจจะหยุดสักครั้งหนึ่งเพื่อดูผลของมันหน่อยแล้วก็อาจจะไปแค่อีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบห้า basis point ในการประชุมครั้งสุดท้ายของปีวันที่สามสิบ พฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คาดว่าอย่างดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะขึ้นจาก จุดห้า ตอนนี้ไปอยู่ที่ปลายปีเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งนะครับปีหน้าถ้าสมมติน้ำมันตีกลับขึ้นมาใหม่นะครับไปร้อยกว่าอีกเนี่ยผมคิดว่าโอเคแบงก์ชาติอาจจะมีความจำเป็นต้องขยับขึ้นอีกหน่อยนึงก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ณสิ้นปีหน้าเพราะฉะนั้นผมคิดว่าด้วยอัตราอย่างนี้เนี่ยเศรษฐกิจเศรษฐกิจไทยยังพอรับไหว นะครับซึ่งประเด็นอีกสำคัญอีกอันหนึ่งที่นักลงทุนเนี่ยเป็นห่วงกันทั่วโลกก็คือเรื่องของ recession หรือภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าถ้าเรามาดูตลาดไทยเนี่ยหรือว่าเศรษฐกิจของไทยเองเนี่ย โอเคเราอาจจะเพิ่งเริ่มฟื้นตัวนะครับแต่ว่าเราก็มองว่าโมเมนตัมมันน่าจะฟื้นตัวแรงขึ้นในช่วงไตรมาสสี่รวมไปถึงปีหน้าด้วยก็มาจากการที่เรามองว่านักทุนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยจะกลับมามากขึ้นนะครับปีนี้เนี่ย เราคือคนตอนนี้มองไปถึงประมาณ แปดถึงเก้า ล้านคนแล้ว แต่ว่าบางคนก็อาจจะเริ่มที่จะ negative หน่อยเพราะว่าเฮ้ยราคาพลังงานมันสูงขนาดนี้แล้วก็มี geopolitical risk ไม่ว่าจะเป็นทั้งจากรัสเซียสงครามรัสเซียยูเครนหรือว่าจากการที่ เพโลซี่ไป visit ไต้หวันทำให้จีนกับไต้หวันหรือจีนกับอเมริกาเนี่ยอาจจะตึงเครียดกันอีกนะครับซึ่งเรา factor in ในพวกนี้เหล่านี้แล้วเนี่ยเราคิดว่าโอเคถ้าปีนี้ได้เจ็ด เจ็ดล้านคนก็น่าว่าโอเคแล้วแหละนะครับแล้วปีหน้าเนี่ยค่อยโดดไปยี่สิบเอ็ดล้านคนนะครับยี่สิบเอ็ดล้านคนก็มาจากการที่เราก็คาดว่าจีนน่าจะเปิดประเทศแล้วนะครับ แล้วก็ กระโดดไปอีกทีหนึ่งสี่สิบล้านคนในสิ้นปีตอนปีสองสี่นะครับปีสองพันยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นว่าการที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเยอะเนี่ยตรงนี้ก็จะทำให้ตัวการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเราเนี่ยเร่งตัวขึ้นในปีสองสามแล้วก็สองสี่นะครับซึ่งถ้าเราดู consensus ส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็ forecast เศรษฐกิจไทยปีนี้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับปีหน้าอาจจะประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเราดูตัวเลขของแบงก์ชาติในแบงก์ชาติ forecast จี ดี พี ปีนี้เนี่ย สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าโมเมนตัมมันอยู่ในช่วงขาขึ้น ถ้าเราไปดูตัวเลขของ ประเทศที่เศรษฐกิจของประเทศที่พัฒนาแล้วไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรืออเมริกาเนี่ย ส่วนใหญ่จะมองว่าปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจจะโตช้ากว่าปีนี้นะครับโมเมนตัมมันจะชะลอลงมาขณะที่ของเราเนี่ยโมเมนตัมเศรษฐกิจมันจะวิ่งดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าพวกกองทุนต่างๆเนี่ยกองทุนต่างชาติต่างๆเนี่ยเขาก็จะมองหา opportunity ที่เข้ามาลงทุนในตลาดหรือในเศรษฐกิจที่กำลังจะฟื้นตัวมากขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่เศรษฐกิจชะลอตัวลงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าถ้าเรามองข้ามปีนี้ไปจนถึงปีหน้าเนี่ย เราก็คาดว่ายังน่าจะยังมีเงินจากต่างชาติเนี่ยไหลเข้ามาลงทุนในตลาดไทยเยอะก็จะบรรยากาศก็น่าจะคล้ายๆกับช่วงต้นปีของเราที่ พวก กองทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาซื้อหุ้นไทยเยอะเลยนะครับ จนกระทั่งพอ สงครามรัสเซียกับยูเครนเริ่มเนี่ยมันก็ถึงชะลอไปแป๊บหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเราเงินทุนต่างชาติเข้ามาเนี่ยคำถามถัดไปก็คือเอ๊ะแล้วเขาจะมาซื้อกลุ่มไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยณตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูตัวเลขล่าสุดก่อนอย่างของเดือนที่แล้วเนี่ยต่างชาติเป็น net seller หรือยอดขายสุทธิเนี่ย สี่พันเจ็ดร้อย กว่าล้านนะครับถ้า สี่พันเจ็ดร้อย กว่าล้านเนี่ยโทษทีเป็น net buy นะครับซื้อสุทธิ สี่พันเจ็ดร้อย กว่าล้านแต่ว่าถ้าเราดูในราย sector เนี่ยจะเห็นว่า นักนักทุนต่างชาติเนี่ยเป็น net seller หรือ สำหรับกลุ่มแบงค์เนี่ยอันดับหนึ่งเลย หกพัน กว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นว่าคือถึงแม้ว่าพวก นักทุนต่างชาติเนี่ยจะมองว่าดอกเบี้ยกำลังจะขยับขึ้นซึ่งปกติแล้วเนี่ยแบงก์ก็จะได้ประโยชน์จากการที่ดอกเบี้ยขยับขึ้นเพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ย net interest margin จะกว้างขึ้นนะนั่นหมายความแบงก์ก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้แต่เขามองไปว่าเฮ้ยถ้าดอกเบี้ยขยับขึ้นเศรษฐกิจไทยของเราอาจจะแย่ลงนะครับซึ่งตรงนี้มันจะกระทบแบงก์โดยตรงเพราะว่าตัว เอ็น พี แอล หรือ non performing loan เนี่ยมันจะขยับสูงขึ้นนะครับซึ่งจะทำให้แบงก์ต้องตั้งสำรองเพิ่มขึ้นกำไรก็จะหดถดถอยลงเพราะฉะนั้นเห็นว่า กลายเป็นว่า ถ้าดอกเบี้ยขยับขึ้นแรงเนี่ยเขาจะขายแบงค์นะครับไม่ใช่ไม่ใช่จะมาซื้อแบงค์เพราะมองว่าเศรษฐกิจไทยยังไม่ได้ฟื้นดีนะครับในทางกลับกันถ้าดอกเบี้ยขึ้นไม่เยอะนะครับ ผมคิดว่าเขาก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะยังฟื้นตัวได้นะครับถ้าถามว่าเอ๊ะแล้วไม่บางคนก็อาจจะกลัวเรื่องเอ๊ะเดี๋ยวบาทมันจะอ่อนเกินไปหรือเปล่าผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช่เรื่องน่าเป็นห่วงมากนะครับคือปีนี้เนี่ยเราคิดว่าไทยเนี่ยน่าจะขาดดุลบัญชีเดินสะพัดมากกว่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เราคิดว่าปีนี้อาจจะขยับไปถึง สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ย มันจะขยับสูงขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับ แล้วก็รายได้จากนักเที่ยวต่างชาติเนี่ย ก็ไม่พอที่จะไปชดเชยการที่ราคาน้ำมันมันเร่งตัวขึ้นในปีนี้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีถ้านักท่องเที่ยวมาได้ถึงยี่สิบเอ็ดล้านในปีหน้าเนี่ยเราคิดว่าไอ้ตัวบัญชีดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยปีหน้าน่าจะกลับมาเป็นบวกแล้วซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้เงินบาทเนี่ยแข็งขึ้นโดยธรรมชาติเพราะมันมีพอมีนักเที่ยวต่างชาติเข้ามามากขึ้นเนี่ยมันก็จะมี demand สำหรับบาทมากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็ไม่ได้เป็นเรื่องประเด็นอะไรที่น่ากังวลสำหรับเรื่องของบาทอ่อนบาทแข็งในช่วง ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็มองว่าถ้า เศรษฐกิจเรายังฟื้นตัวได้ตามนี้เนี่ยเงินเงินลงทุนต่างชาติยังไงมันต้องไหลเข้ามาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็ไม่ต้องน่าเป็นห่วงแล้วกลุ่มไหนที่เขาจะซื้อล่ะก็แน่นอนก็ต้องเป็นกลุ่มแบงค์นะครับเพราะฉะนั้นการที่แบงค์ตอนนี้มันถูกมาก เทรดกันที่จุดห้าเท่า price to book จุดเจ็ดเท่า price to book ผมก็คิดว่ามันก็เป็นจังหวะที่ดีในการสะสมนะครับ นอกจากนี้นักทุนบางส่วนอย่างของ สิงคโปร์หรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะมีคำถามเกี่ยวเรื่องของ politics ผมก็มองว่า politics เนี่ยหรือการเมืองเนี่ยคงไม่ใช่เป็น มันไม่มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในช่วง ครึ่งหลังของปีนี้เพราะถ้าเราดูการโหวต ที่ของเรื่อง การไม่ไว้วางใจก็เห็นว่าเสียงรัฐบาลเนี่ยมากกว่าฝ่ายค้านอยู่เหลือเฟือนะครับแล้วก็รัฐบาลก็อาจจะพยายามอยู่ไปจนถึงครบเทอมนะครับเพราะฉะนั้นการเมืองอาจจะยังไม่ใช่เป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงในระยะอันใกล้นะครับ ซึ่งถ้าเราที่ผมไปคุยกับนักลงทุนต่างชาติจริงๆแล้วนักลงทุนสิงคโปร์เนี่ยเขาก็มองตลาดไทยค่อนข้างบวกนะครับ แล้วก็เขาก็มองว่ามันน่าจะเป็นจังหวะดีที่เขาน่าจะเข้ามาลงทุนได้เพราะว่าตลาดไทยตอนนั้นเนี่ยก็ทรุดตัวลงไปค่อนข้างต่ำนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าต้นๆแล้วเขามองว่า upside เนี่ยมันน่าจะดูดีกว่า downside นะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยเราก็มองว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขายังจะมีเงินไหลเข้ามาในตลาดไทยอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งประเด็นนั้นเนี่ย ผมไม่ค่อยจะเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับส่วนปัจจัยที่คนจะกลัวว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ยจะ มันจะฟื้นตัวได้ดีอย่างที่คาดไว้หรือเปล่าผมมองว่าเท่าที่ผ่านมาในช่วง สองสาม quarter ที่ผ่านมาเนี่ย หรือว่าในช่วงตั้งแต่ประเทศไทยเริ่มเปิดประเทศมาเนี่ย ถ้าเราดูตัวเลขอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีการฟื้นตัวส่วนใหญ่เนี่ยดีกว่าที่ consensus คาดการไว้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงเรื่องของปัจจัยการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นห่วงนักตราบใดที่จำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยยังสามารถที่จะฟื้นตัวได้ดีนะครับซึ่งถ้าเราดูอัตราการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวณปัจจุบันนี้เนี่ย ซึ่งเรามีถ้าครึ่งปีแรกเนี่ยก็ สองจุดหนึ่ง ล้านคนแล้ว แล้วถ้าโมเมนตัมยังเป็นเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยเนี่ยเพราะว่าเราเปิดประเทศมากขึ้นยิ่งโดยเฉพาะยิ่งตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาคือนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้ามาไม่ต้อง register Thailand Pass แล้วเนี่ยครึ่งหลังเนี่ยผมคิดว่า อาจจะไปได้ถึง เจ็ด ล้านคน ซึ่งจะทำให้ทั้งปี เก้า ล้านคน แต่ตอนนี้เรา factor in ว่าเอ้ยถ้าดอกเบี้ยมันสูงนะในต่างประเทศน้ำมันยังแพงอยู่การเดินทางอาจจะ flight การบินอาจจะไม่ค่อยมีหรือ อะไรอ่ะเขาเรียก สงครามยูเครนรัสเซียหรืออะไรต่างๆ หรือมี geopolitical risk ทำให้คนอาจจะ เดินทางน้อยลงเนี่ย อย่างยังไงซะปีนี้ เจ็ด ล้านคนน่าจะมีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเนี่ยผมคิดว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเติบโตขึ้นอย่างมีเสถียรภาพนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ดูแล้ว น่าจะยังมีผลตอบแทนที่ดีนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีจะไปลงทุนหุ้นตัวไหนหรืออะไรยังไงเนี่ยก็ ต้องศึกษาตามรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับท่านที่เป็นลูกค้าของ CGS CIMB ก็น่าจะได้รับ report ของเราอยู่แล้ว ซึ่งในนั้นเราก็จะมีบอกถึง หุ้น top pick ของเรา ในแต่ละกลุ่มนะครับแล้วก็สำหรับตลาดไทยในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็จบเท่านี้ครับขอบคุณครับ